สวัสดีครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 ครับวันแห่งความรักครับวันนี้ มีแขกพิเศษมาด้วยคนสวยๆ เสื้อสีแดง เสื้อสีแดงดอกไม้สีแดงด้วย ไป เราไปถ่ายข้างในนู้นดีกว่าปะ ถ่ายข้างในนะตรงสะพานเลยดีกว่า วันนี้วันแห่งความรักครับวันวาเลนไทน์ สาวต้นน้ำและสาวต้นข้าวครับ
นะคะ
สาวต้นน้ำและสาวต้นข้าวหันหน้ามาทางนี้ bye bye
บ๊ายบายกับฮันน่าหน่อยค่ะ
bye bye ท่านผู้ชมหน่อยยิ้มด้วย
ใส่สีแดงค่ะเข้ากับดอกไม้เลยค่ะสีแดง
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย สะพานรักสว่างวีระวงศ์ครับ สะพานรักสว่างวีระวงศ์ ใครจะถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งขอภาพไกลๆก่อนนะ ขอภาพไกลๆก่อน หนึ่งสองสาม โอ้โหได้มุมสวยก่อนเพื่อนเลยเหรอ
คนนี้คนเดียวหน่อยค่ะคนนี้คนเดียวกับดอกไม้
หาคนเดียวเหรอ
โอเค
เฮ้ย มันดอกไม้มันสวยขนาดนี้ล่ะ
อำเภอสว่างค่ะ
หนึ่งสองสามเรามีพรีเซนเตอร์สาวสวยนะครับวันนี้ เรามีพรีเซนเตอร์สาวสวยนะ หนึ่งสองสาม ไหนดูซิพ่อดูดอกกุหลาบใกล้ๆหน่อยมันสวยไหม ดูดอกกุหลาบใกล้ๆหน่อย
หันมาอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละภาพนิ่งสวยๆนะ โอ้ยดอกเยอบีล่าข้างหลังสวยๆด้วย
มาพี่มาลูกมา โอ้ยยอมใกล้ดอกไม้ ดอกไม้สวย
ไหนดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้ให้พี่ด้วยหน่อย
ขอดอกไม้เข้าฉากหน่อยค่ะ
ดอกไม้ให้พี่ด้วยหน่อย
ไม่ได้ เอาดอกไม้หน่อยค่ะขอยืมหน่อยค่ะขอยืมหน่อยค่ะน้องต้นข้าวคุณพ่อลูกจะตกอ่ะ เอามาเข้าด้วยไหมคะเข้าฉากด้วยไหมคะโอ้ไม่ แม่ถือแม่ถือนี่แหละ
นะหนึ่งสองสาม ขยับซ้ายนิดนึงไปอยู่ดอกนี้
ยังไม่ได้กินเค้กเลย ยังไม่ได้กินอ๋อลืมเอาเค้ก กลับไปเอาเค้ก
เฮ้ยมีเครปด้วยเหรอ
ตู้เย็นอุ้ย
มาลืมเครปเลยเหรอ
ลืมเค้ก
หนึ่งสองสาม โอ้โหไปนั่งไปนั่งไปนั่งมุมไหนดี
นั่งมุมเปลี่ยนมุมบ้างเปลี่ยนมุมบ้าง
นั่งมุมไหนดี นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละภาพนิ่งสวยๆนะ ข้างหลังมีปอเทืองครับกำลังสวยงามครับ หนึ่งสองสาม ทำเครื่องหมายรักหน่อย รักหน่อยสิทำเป็นไหมอย่างเงี้ยอ๋อ mini heart เหรอ
อ๋อ I love you.
I love you 1 2 3โอเคใกล้ๆอีกภาพนึงใกล้อีกภาพนึงยิ้มด้วยนะยิ้มด้วยหน่อยนะ1 2 3โอ้โห เดี๋ยวเราจะพารูปดูรูป360องศาครับรอบๆสะพานของเราครับ น้ำกำลังไหลเข้ามาในสระครับ น้ำกำลังไหลเข้ามาในสระ คนสวยมาอีกไหม
สวยมาอีกไหมคะ เดี๋ยวให้พี่ต้นน้ำถ่ายด้วยดูจะภาพคุณไหม ถ่ายได้ไหม ก็ได้ ไม่ชอบ
ได้อยู่ใช่ไหม
มันก็จะหรือว่าจะให้มันเต็มบ่อกว่านี้หน่อย
ให้เต็มกว่านี้ อันนี้มันตื้นไปปลาจะไม่อยู่
แต่ดีนะที่มันไม่ร้อนเลย แต่บ่ายร้อนมาก
บ่ายต้องร้อนสิครับมุมนี้
คนสวยมาอีกไหม
ซูมหน่อยซูมหน่อย อันนี้นั่งอยู่คนละฝั่งเก้าอี้นะครับ นั่งอยู่คนละฝั่งเก้าอี้สวยมาก ไหนตากล้องไปไหนตากล้องไม่ยอมมาถ่ายให้พ่อเลย
กล้องมาถ่ายให้พ่อกับแม่หน่อย
ฮะ
ตากล้องค่ะต้นน้ำต้นน้ำมาถ่ายรูปให้แม่หน่อยลูก
ตากล้องไม่ยอมถ่ายให้พ่อกับแม่เลย
โอ้ยต้นข้าวมันจะตกนะลูกไม่เอาไม่เอา มันจะตกชุดสวยมันจะเปียก ต้นน้ำมาถ่ายรูปให้แม่หน่อย เอา อ่ะ
มาเร็วให้ตากล้องมาถ่ายให้หน่อย
กล้องมาถ่ายให้ ไม่เอาไม่เอาพี่ต้นข้าวน่ะดูเฉยๆอย่าลงไปขนาดนั้นชุดตัวเองมันจะทำให้มันล้ม
ตรงนี้นะ ตรงนี้ห้ามกดนะให้กดข้างบนนะครับลองกดดูซิสักภาพหนึ่งหน่อยสิ เอามือหนึ่งจับข้างล่าง จับไว้ อย่าบังกล้องนะ
<laughs>
นั่นแหละนั่นแหละกดข้างบนนะ กดอีกทีนึงนั่นแหละได้ภาพแล้ว
ขยับไปอีกซูมอีก
เอาอย่า อันนี้ถ่ายวิดีโอด้วยอยู่ถ่ายวิดีโอด้วยอยู่นะ
ก็นึกว่าให้เอาลง
อันนี้แหละนี่แหละเอาอีกภาพนึงอีกภาพนึง เหมือนหน้าแม่มืดนะแม่หยุดตกล่มแม่ต้องออกไปแดดแดดต้องสละตัวออกแดดแดดแดดอีกแดดอีกแดดอีกนั่นแหละนั่นแหละสวยไหม
โอเคอยู่
เอา พ่อถ่ายวิดีโออยู่อย่ายกลง <laughs> ฮะถือค้างไว้ ถือค้างไว้นะ ถือค้างไว้นะ ได้หรือยังได้หรือยัง
ได้ไหมอ่ะกดภาพนี่
เค
ดูลีลาตากล้องเราดูลีลาตากล้องเรา
ไหนดูสิ ไหนดูสิ
<laughs> ดูลีลาตากล้องเรา
เอาไหมที่ผู้ถ่ายสวยไหมอ่ะ
หนึ่งสองสาม คลิปเดี๋ยวจะยาวแล้วนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมด้วยรูปดอกไม้ รูปนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามรายการของเราด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ